ชาวต่างชาติแปลกใจ คนไทยตัวหอมไม่มีกลิ่นตัว ขนาดบนรถไฟฟ้าที่คนแน่นๆ ยังไม่มีกลิ่นเหม็นเลย ต่างจากที่ยุโรปโดยสิ้นเชิง สวัสดีครับ ท่านกำลังเข้าสู่ Fung Comment ถ้าชอบคลิปของเราก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านล่วงหน้าครับ วันนี้เป็นเรื่องของชาวต่างชาติท่านหนึ่ง ได้โพสต์คลิปลงใน TikTok โดยใช้ชื่อ ไอ ดี ว่า Multi Hurry Up โดยเรื่องนี้เกี่ยวกับกลิ่นตัวของคนไทย โดยคลิปที่แล้วเขาได้ทึ่งกับการต่อแถวขึ้นรถไฟฟ้าไปแล้วรอบหนึ่ง ซึ่งเมื่อเขาขึ้นไปบนรถไฟฟ้า เขาต้องประหลาดใจอีกรอบ เพราะเมื่อเข้าไปด้านในไม่มีกลิ่นเหม็น หรือมีกลิ่นตัวของคนไทยเลย ซึ่งแตกต่างจากที่ยุโรปหรืออเมริกา ที่กลิ่นตัวของผู้คนจะอบอวลบนรถขนส่งสาธารณะ โดยเขาได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ว่า คนเยอะแยะขนาดนี้แต่ไม่มีกลิ่นเหม็นเลยเหรอ และรถไฟฟ้าไทยคนแน่นขนาดนี้ แต่กลับไม่มีกลิ่นตัวของคนไทยเลย โดยเมื่อเขาได้ลงคลิปโพสต์เรื่องราวนี้ในโซเชียล ก็ได้มีคนเข้ามาชมคลิปกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านวิว และมีผู้คนกล่าวถึงกลิ่นตัวของคนไทยกันอย่างล้นหลาม หลายคนกล่าวชมคนไทยว่ากลิ่นตัวหอมหรือไม่มีกลิ่นตัว ซึ่งเป็นที่น่าแปลกใจ เพราะประเทศไทยเป็นเมืองร้อน เหงื่อน่าจะออกง่ายและกลิ่นตัวแรง สำหรับชาวยุโรปส่วนใหญ่มักอาบน้ำวันละครั้ง และในช่วงหน้าหนาวมักจะอาบกันแค่อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้ง ทำให้กลิ่นตัวค่อนข้างแรง และด้วยความเคยชินของพวกเขาจึงเห็นว่าเป็นเรื่องปกติ แต่เมื่อพวกเขามาเมืองไทย คนไทยอาบน้ำทุกวันวันละสองครั้งเช้าเย็น เสื้อผ้าสะอาด มีกลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่ม น้ำหอม ความรู้สึกประหลาดใจจึงเกิดขึ้น โดยชาวต่างชาติจะคิดเห็นกันอย่างไร กับกลิ่นตัวของคนไทยบนรถไฟฟ้า ก่อนจะฟังเรื่องราวของวันนี้ ถ้าใครอยากดูคลิปยาวๆแบบไม่มีโฆษณาคั่นคอยกวนใจ แอดมินขอแนะนำโปรแรงของ YouTube Premium ราคาเริ่มต้นแค่ สี่สิบเก้า บาท หรือถ้าเป็นรายเดือนก็จ่ายเพียง หนึ่งร้อยเก้า บาทเท่านั้น และพิเศษสุดๆ ใครอยากดูยาวๆเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทใช้ได้ สอง ปี โปรแรงขนาดนี้จำกัดจำนวนแค่ สิบ ท่านต่อวันเท่านั้นนะครับ รีบเข้าไปจับจองก่อนที่สิทธิพิเศษจะเต็ม สนใจติดต่อไปที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม แล้วอย่าลืมแจ้งว่ามาจากช่อง Fung Comment ต์นะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้รับบริการแบบพิเศษสุดๆ เราไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติว่าคิดเห็นกันอย่างไร กับกลิ่นตัวของคนไทยบนรถไฟฟ้า โดยความคิดเห็นแรกได้กล่าวว่า สำหรับคนไทยส่วนใหญ่จะมีกลิ่นหอม และการอยู่เงียบๆบนรถไฟฟ้าเป็นเรื่องปกติของพวกเขา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า รถไฟฟ้าในกรุงเทพมีกลิ่นที่ดีกว่าในสิงคโปร์เยอะ ยืนยันจากผมที่เป็นคนสิงคโปร์ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ถ้ามีคนที่กลิ่นตัวเหม็นเข้ามาในรถไฟฟ้าเมื่อไหร่ ฉันจะรู้ได้ทันทีว่าคนคนนั้นไม่ใช่คนไทย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เรื่องนี้จริงมาก คนไทยสะอาดและเป็นคนดีสุดๆ ผมรักที่นั่น แต่พอกลับมาที่ตุรกีมันต่างกันมากเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า เห็นด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตรฐานสุขอนามัยในประเทศไทยค่อนข้างสูง แม้ในพื้นที่ปิดที่มีคนหนาแน่น ก็ยังไม่มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ฉันเคยเจอกลิ่นของชาวยุโรปและชาวอินเดียบนรถไฟขบวนเดียวกัน ในช่วงเวลานั้นมันคือความทรมานอย่างแท้จริง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า บนรถไฟฟ้าไทยไม่มีกลิ่นเหม็นเลย จนกระทั่งมีกลุ่มชาวต่างชาติเดินเข้ามานั่นแหละ ผมเคยเจอมาแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า ถ้าใครเคยขึ้นรถไฟฟ้าในยุโรป คุณจะได้รับกลิ่นอายของปลา ของเน่า หรือกลิ่นของสุนัขเปียกอยู่เสมอ ที่ยุโรปมันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า คุณจะได้กลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มบนเสื้อผ้าของคนไทยแทบทุกคน เพราะพวกเขาชอบใช้น้ำยาปรับผ้านุ่ม และมันหอมมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า คนไทยรักความสะอาดและอาบน้ำตอนเช้าด้วย ถ้าคุณเดินทางรอบเอเชีย บางประเทศอากาศร้อนพอๆกับไทย แต่กลิ่นบนรถโดยสารจะไม่เหมือนประเทศไทยเลย ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า รถไฟ เอ็ม อาร์ ที สิงคโปร์มีกลิ่นที่เหม็นมาก แล้วมีบางคนแคะขี้มูกในที่สาธารณะด้วย ฉันมองแล้วได้แต่คิดว่าสามารถทำอะไรแบบนี้ในที่สาธารณะได้ด้วยเหรอเนี่ย ความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวอินโดนีเซียนะครับ ได้กล่าวว่า กลิ่นตัวของคนไทยไม่มีเลย ตอนที่ฉันอยู่กรุงเทพไม่เคยได้กลิ่นเหงื่อของคนที่เดินผ่านเลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า จริงที่สุดบนรถไฟฟ้าที่กรุงเทพไม่มีกลิ่นเลย เมื่อเทียบกับขนส่งสาธารณะในตุรกีต้องใส่หน้ากากอนามัย เพราะกลิ่นที่แรงมาก ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า เคยคิดว่ายุโรปคือที่หนึ่งของโลกในทุกๆด้าน แต่ประเทศไทยนำหน้ายุโรปไปไกลมาก ทั้งในด้านคมนาคม การสื่อสาร อาหาร และผู้คนก็สะอาดสุขภาพดี และมีความสุภาพ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ผงซักฟอกและน้ำยาปรับผ้านุ่มของไทยกลิ่นหอมมาก และพวกเขายังอาบน้ำสองครั้งต่อวันด้วย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า รถไฟฟ้าของไทยคือระบบขนส่งสาธารณะที่สะอาดที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้มา ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า พวกคุณต้องลองไปฝรั่งเศสช่วงฤดูร้อนดู ปีที่แล้วฉันแทบหายใจไม่ออก และมีคนตะโกนใส่กันไปมา ทำได้แค่มองกันอย่างเดียว ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า รถไฟ เอ็ม อาร์ ที สิงคโปร์มีกลิ่นหัวหอมแรงมาก แต่ที่แย่ที่สุดก็คือรถไฟใต้ดินดูไบ กลิ่นตัวของผู้คนอบอวนมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันคิดว่าเป็นแค่ฉันคนเดียวซะอีกที่สังเกตเรื่องนี้ บนรถไฟฟ้าไทยไม่มีกลิ่นที่แย่เลย แต่ที่ฟิลิปปินส์มันกลิ่นแย่มาก ความคิดเห็นต่อไปเป็นชาวเวียดนามได้กล่าวว่า คนไทยส่วนใหญ่มักมีนิสัยอาบน้ำวันละสองครั้ง เพราะประเทศของพวกเขามีอากาศร้อน ผู้คนจึงมักมีเหงื่อออกบ่อย พวกเขาชอบใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดร่างกายที่มีกลิ่นหอมและติดทนนาน พอเป็นแบบนี้แล้วไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ ชายหรือหญิงก็ตัวหอมสะอาดทั้งหมด ทำให้บรรยากาศรอบตัวของพวกเขาก็หอมสดชื่นตามไปด้วย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ฉันไปเที่ยวหลายประเทศในยุโรปเมื่อปีที่แล้ว บนรถไฟมีกลิ่นเหม็นมาก เมื่อเทียบกับไทยแล้วที่ไทยไม่มีกลิ่นเลย แล้วยังไม่มีเสียงดังอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ถ้ามีคนตัวเหม็นขึ้นรถไฟฟ้ามา เดาได้เลยว่าไม่ใช่คนไทย ฉันหวังว่าที่ฮ่องกงจะเป็นแบบไทยบ้าง ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า กลิ่นเหม็นส่วนใหญ่มาจากนักท่องเที่ยว เพราะพวกเขาไม่อาบน้ำทุกวันเหมือนคนไทย คนไทยอาบน้ำทุกวันอย่างน้อยสองครั้งต่อวัน คือตอนเช้าก่อนออกไปข้างนอก และตอนกลางคืนก่อนนอน ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ในฐานะคนออสเตรเลียที่อยู่เมืองไทย ผมลองพอกแป้งทั่วตัวแล้ว เหงื่อก็ยังออกอยู่ดี ผมรู้สึกอายเสมอเรื่องกลิ่นตัว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า คนไทยที่มีกลิ่นตัวไม่ดีเจอได้น้อยมาก นานๆทีถึงจะเจอ ถ้ากลิ่นแรงๆจะเจอได้ในบางครั้งแค่ในตลาดเท่านั้น ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า พวกเขาไม่มีกลิ่นตัว นั้นเพราะพวกเขาอาบน้ำอย่างน้อยวันละสองครั้ง และที่สำคัญที่สุด คือพวกเขาทำความสะอาดก้นด้วยน้ำ ไม่ใช่แค่เช็ดด้วยทิชชู่ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ถ้าเป็นที่ยุโรปไม่ว่าจะเป็นบนรถบัสหรือรถไฟใต้ดิน ผมมักจะยิ้มแย่ๆ เพราะได้กลิ่นที่แย่ๆอยู่เสมอ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สาเหตุหลักๆก็คือพวกเขาสะอาดมาก แต่ก็เพราะพวกเขาเหงื่อออกไม่เยอะมากเท่าพวกเราด้วย ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า คนไทยเป็นคนสะอาด เพราะพวกเขาอาบน้ำบ่อยมาก ไม่เหมือนที่ยุโรปที่มักบอกว่าการอาบน้ำบ่อยไม่ดี แฟนเก่าของผมเป็นคนไทย เธอสะอาดที่สุดแน่นอน ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ชาวเอเชียสะอาดกว่าคนยุโรปเยอะเลย ชาวยุโรปควรเรียนรู้จากพวกเขา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ชาวยุโรปเป็นพวกน่าประหลาด พวกเขาไม่ชอบอาบน้ำและทำความสะอาดร่างกาย เสื้อผ้าก็ใส่ซ้ำจนมีกลิ่น ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า พวกคุณคงไม่รู้ว่าคนไทยใช้เวลาอาบน้ำและดูแลตัวเองหลังอาบน้ำนานแค่ไหน ทั้งสบู่หอมๆที่ขัดผิว ทั้งบอดี้โลชั่น พวกเขาต้องแน่ใจว่าตัวเองตัวหอมก่อนออกจากบ้าน ฉันเป็นลูกครึ่งไทย และแม่ของฉันก็เป็นแบบนั้นเป๊ะๆ ก่อนที่เธอจะออกจากบ้าน คุณสามารถได้กลิ่นหอมของเธอออกมาจากห้องนอนแล้ว ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า คนไทยเป็นคนสะอาดมาก พวกเขาหมกมุ่นเรื่องสุขอนามัยส่วนตัว และอาหารของพวกเขาก็ต้องทำอย่างสะอาดเช่นกัน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ผมไปที่อินเดีย พวกเขาอาบน้ำแค่ตอนเช้า แล้วเข้านอนเลยโดยไม่อาบน้ำ ทั้งที่สภาพอากาศของอินเดียก็ไม่ต่างจากประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาได้กล่าวว่า มันเป็นเรื่องของพันธุกรรมมากกว่า คนเอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีกลิ่นตัว ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า สิ่งหนึ่งที่ควรรู้ก็คือ คนไทยส่วนใหญ่อาบน้ำทุกวันตอนเช้า ใครที่ไม่อาบน้ำแล้วออกไปข้างนอกจะถูกสังคมมองไม่ดี ก่อนออกจากบ้านทุกคนต้องมีกลิ่นกายที่ดี ถ้าใครมีกลิ่นตัวไม่ดี พวกเขาจะไม่ยอมออกจากบ้านเลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า คนไทยอาจไม่มีกลิ่นเหม็น แต่ถ้ากลิ่นคนอินเดียและคนแอฟริกันที่ขึ้น บี ที เอส หรือรถไฟใต้ดิน ผมต้องใช้หน้ากากป้องกันแก๊สพิษที่สถานีนานา และความคิดเห็นสุดท้ายได้กล่าวว่า ผมอาศัยอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ เป็นหนึ่งในประเทศที่สะอาดที่สุดในโลก แต่คุณคงไม่อยากใช้ระบบขนส่งสาธารณะที่นี่ในช่วงฤดูร้อนแน่ๆ เชื่อผมเถอะ เพราะกลิ่นมันแรงมาก ในขณะที่ผมมาจากกรุงเทพ ซึ่งเป็นประเทศที่ร้อนที่สุด แต่ผู้คนและระบบขนส่งสาธารณะกลับมีกลิ่นหอมอยู่เสมอ ช่างเป็นเรื่องที่น่าตลกดี ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับความคิดเห็นชาวต่างชาติกับเรื่องกลิ่นตัวของคนไทยบนรถไฟฟ้า สำหรับเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้รับฟังกันเพื่อความบันเทิงนะครับ ขอบคุณที่รับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ โดยการแปลได้ใช้โปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติแล้วนำมาเรียบเรียง หากผิดพลาดประการใดแอดมินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ